สวัสดีค่ะปอนะคะ วันนี้มารับบทเป็นเชฟออยจากเรื่อง Hunger ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ทำผัดงองแงนะคะ เราจะมาทำอาหารให้กับ baby กันด้วยเครื่อง OONEW รุ่น Sous Chef ค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องเนี้ยก็จะมีหลายฟังก์ชันมากๆ ใช้งานง่ายเหมาะกับคุณแม่มือใหม่สุดๆ จะเป็นยังไงก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเจ้าเครื่องเนี้ยเรามีฟังก์ชันหลากหลายมาก วันนี้เราก็เลยจะโชว์ให้ดูว่าเขาทำอะไรได้บ้างค่ะ ขออนุญาตถอดออกมานะคะ นี่ถอดง่ายมากเลย จะเห็นว่าข้างในเนี่ยเขาจะมีคล้ายๆซึ้งนึ่งใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ใช้นึ่งอาหารได้ แล้วก็ใช้ defrost อาหารแช่แข็งได้ด้วย แล้วก็ข้างล่างนะคะ เขาจะมีใบพัดซึ่งตรงนี้เราก็ใช้ปั่นอาหารได้ จะปั่นละเอียดหรือว่าปั่นหยาบก็ได้เลยค่ะ ซึ่งเจ้าเครื่องเนี้ยก็ช่วยคุณแม่มือใหม่ได้มากเลย เพราะว่าเพียง4ขั้นตอนก็ได้อาหารสำหรับ baby แล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำลงไป ใส่ผัก กดปุ่มนึ่งแล้วก็กดปุ่มปั่น เพียงเท่านี้เราก็ได้อาหารสำหรับ baby แล้วค่ะ ค่ะทุกคนก็ได้ทราบฟังก์ชันของเจ้าเครื่องนี้กันไปแล้วเนาะว่าเขาทำอะไรได้บ้างเนาะทั้งนึ่งทั้งปั่น แต่ว่าอาจจะยังไม่เห็นภาพเราก็เลยจะพาไปทำเมนูสำหรับ baby นะคะโจ๊กอกไก่ซุปผัก เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย สำหรับวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีเนื้ออกไก่ค่ะ ซึ่งตรงนี้คุณแม่ก็จะใช้เป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นที่น้องๆชอบก็ได้ค่ะ อย่างแซลมอนหรือว่าเนื้อหมูอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผักนะคะ วันนี้เราใช้ผักบุ้งแล้วก็ มะเขือเทศนะคะ เสริมวิตามินให้กับน้องๆค่ะ ยิ่งสุกยิ่งดีนะคะมะเขือเทศ แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือข้าวนะคะข้าวสวย เตรียมวัตถุดิบครบแล้วเราใส่ถุงมือแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ค่ะเราก็มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องเติมน้ำลงไปในเครื่องค่ะ ตรงนี้เขาจะมีช่องใส่น้ำอยู่ค่ะ ก็เปิดออกได้เลยนะคะ เราก็จะมีจุกปิดอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ดึงออกได้เลยง่ายๆ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็น้ำอาจจะหกง่ายนิดนึงนะคะ แม่ๆระวังไว้ด้วยค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันไม่ช็อตค่ะ เราเช็ดออกได้ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใส่วัตถุดิบลงไปในโถปั่นเลยค่ะ นี่ก็เปิดได้ง่าย ๆเลยนะคะ วันนี้เราจะนึ่งก่อนเนาะ เราก็เลยจะมีเจ้าตัวนี้อยู่ด้วยค่ะ เราจะใส่ไก่เป็นอย่างแรกนะคะ ตามด้วยผักค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ หั่นไว้แล้วนิดหน่อยเนาะ แล้วก็ ต่อมาเป็นมะเขือเทศค่ะ หั่นเต๋าค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะปอจะใส่ข้าวลงไปค่ะ อันนี้คุณแม่เลือกได้เลยนะคะ จะเป็นข้าวขาวข้าวกล้องอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย หรือจะเป็นข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ แล้วก็เสียบเจ้าโถนี้นะคะ ไปที่เครื่องค่ะ ให้มันลงล็อกนะคะ จะมีสลักอยู่ตรงนี้เนาะ จากนั้นก็กดปุ่มได้เลยค่ะ ข้างล่างนี้จะเป็นสำหรับนึ่งนะคะ กดค้างไว้ค่ะ เครื่องเขาก็จะทำงานนะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณ 22 นาทีค่ะ เนื้อสัตว์แล้วก็ข้าวข้างในก็จะเริ่มสุกค่ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่น้องเขานึ่งสุกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ครบ 22 นาทีแล้วนะคะ ไฟตรงนี้ค่ะ เขาก็จะหายไปเนาะ แล้วก็ไป step ต่อไปกันได้เลย คุณแม่ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าเครื่องเขาจะร้อนนะคะ แล้วก็จะมีช่องระบายไอร้อนตรงนี้นะคะ ให้ระวังนิดนึงค่ะ น้องๆไม่ควรมาอยู่ใกล้เนาะ จากนั้นปอก็จะถอดเครื่องออกมานะคะ ข้างในเขาก็จะสุกเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็มันจะร้อนนิดนึงเนาะ ปอจะใช้ไม้พายอันเนี้ย ดึงมันขึ้นมาค่ะ จะเห็นว่าข้างล่างนะคะ ก็จะมีน้ำซุปตรงนี้ด้วย ซึ่งปอก็จะใช้น้ำซุปเนี้ยแทนซุปไก่ที่ เราไม่ต้องไปต้มข้างนอกค่ะ ใช้ซุปนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่วัตถุดิบที่เรานึ่งเอาไว้นะคะ ลงไปในโหลปั่นค่ะ สักครู่นะ ระวังร้อนนิดนึงนะคะ คุณแม่ ก็จะตักใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ อุ๊ย หกนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรเราเช็ดได้เนาะ จากนั้นเราก็จะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็สเต็ปต่อไปของเราจะเป็นการปั่นนะคะ ปิดฝาค่ะ แล้วก็ใส่กลับไปที่เครื่องเหมือนเดิมเลย เนาะจากนั้นก็ดันให้มันเข้าล็อกค่ะ แล้วเราก็จะมากดปั่นกันค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดค้างได้เลยค่ะ อันนี้เป็นแมนนวลเนาะ อยากให้ละเอียดมากขนาดไหนก็ เน้นไว้ นานนานได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้ละเอียดมาก เท่านี้เราก็จะได้โจ๊กไก่ซุปผักแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จัดใส่จานให้น้องๆได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โจ๊กไก่ซุปผักของเราเห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวมีเพียงแค่เจ้า OONEW รุ่น Sous Chef ก็ทำได้แล้ว คุณแม่มือใหม่คนไหนที่ยังทำอาหารไม่ค่อยเก่งเนาะก็เป็นแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ต่อมาเราจะไปชิมเจ้าตัวนี้กันนะคะ มีกรรมการพิเศษ3ท่านสำหรับวันนี้ก็ไปลองชิมกันเลยค่ะ
นี่คือโจ๊กไก่ซุปผักใช่ไหมครับ เนื้อเนียนจริงๆเลยครับ ผมขอลองชิมนะครับ นุ่มละเอียดมากๆเลยครับ แถมกลิ่นยังหอมด้วยครับ เหมาะสำหรับน้องๆมากเลยครับ
เนื้อดูเนียนมากเลยค่ะ ขอลองชิมหน่อยนะคะ กลิ่นก็หอม อร่อยค่ะ นุ่มเนียน
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็ม100เลยค่ะ
เมนูอะไรคะ
โจ๊กอกไก่ซุปผักค่ะ
อันนี้ทำมาจากเครื่องปั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ใช้ OONEW รุ่น Sous Chef
โอ้
เป็นไงบ้างคะ
กลิ่นหอมนะคะกลิ่นดีเลยเดี๋ยวขอชิม เนื้อเนียนละเอียดมากเลยค่ะรสชาติอร่อยดีมาก
เต็ม10ให้เท่าไหร่คะ
เต็ม10ให้20เลยค่ะ
กรรมการทั้ง3ท่านนะคะ ก็ได้ชิมไปแล้วเนาะว่าเจ้าเครื่องนี้มันทำอาหารเด็กได้แบบออกมาเนื้อละเอียดจริงๆ เนียนนะคะปอก็เลยขอแนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะคะ เครื่องทำอาหารเด็ก OONEW รุ่น Sous Chef ค่ะเหมาะกับคุณแม่มือใหม่เนาะที่อาจจะยังไม่มี skill ทำอาหาร แต่ว่าอยากทำอาหารให้ลูกเองเนาะอยากได้เลือกวัตถุดิบให้น้องๆเองนะคะปอก็แนะนำเป็นเครื่องนี้เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝาก ABC the Baby ไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe เราไว้ได้เลย คลิปหน้าเราจะเป็นอะไรจะมารีวิวอะไรบ้างนะคะ ก็รอติดตามได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ เชฟ เอ้ยไม่ใช่เชฟ ขอโทษค่ะ กรรมการกิตติมศักดิ์สามท่าน <laughs> กรรมการกิตติมศักดิ์ศาสตร์ ขอโทษ เตรียมวัตถุดิบขอเดียวเตรียมวัตถุดิบ เต็ง ค่ะเถอะ เครื่องเดียวนะคะ นุชก็ไม่ใช่นุชปอชื่อปอเนาะ